สวัสดีครับ
เครื่อง 1.9 นะครับ
เรามาดูรถกระบะเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนกันอีกคันนะครับ อันนี้เป็นกระบะแคป Mitsubishi Arrow บอดี้ นะครับ เป็นตัวจอโค้ง รถปี37นะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ สีภายนอกพอใช้ครับ มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาตามการใช้งาน ลอนกระบะสวยนะครับ ไม่มีผุ ภายในห้องเครื่องสวยครับ คานหน้าเดิม เครื่องนิ่งครับ ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ความร้อนปกตินะครับ ภายในสวยสะอาดครับ เบาะเป็นเบาะหนัง แผงประตูแผงคอนโซลสวยๆครับ กระจกเป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับ แอร์เย็น ภาษีปี66 เอกสารชุดโอนครบ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ราคาเปิดขายที่ 59,000 บาท ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ